No more bite, no bark.
No I'm all bite no bark รู้ไว้นะว่าฉันน่ะเอาจริงไม่จ้อจี้สำนวน all bite no bark แปลว่าทำจริงๆนะจ๊ะ ไม่ใช่ดีแต่พูด ซึ่งเขาเอาไปเปรียบเทียบเหมือนกับว่าหมาตัวไหนที่เห่าเยอะๆอ่ะไม่กัดหรอก เออ แต่หมาตัวไหนไม่เห่าอ่ะ กัดนะระวัง
I'm a straight up villain, straight up villain.
I'm a straight up villain, straight up villain ฉันน่ะวายร้ายตัวจริงวายร้ายที่แท้นะคะ straight up แปลว่าแท้ true จริงๆ โดยสัตย์จริงนั่นเอง
Bang, bang.
Bang bang ปังปัง bang bang คือเสียงปืนยิงปังปังหรือว่าบางครั้งเนี่ยในเพลงฝรั่งเราก็จะได้ยินแบบพิวพิวก็คือเหมือนกันแหละเสียงปืนแบบพิวพิว
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาจะมาแปลเพลงใหม่ของ K D A อีกแล้วจริงๆเนี่ยตาก็ชอบวงนี้นะ พอออกมาทางอัลบั้มก็ดีใจมากๆ แล้วก็ตาเลือกเพลงที่จะแปลในวันนี้นะคะ คือเพลง Villain นั่นเองค่ะ
On the low, only love myself no more.
On the low ลึกๆแล้วคำว่า on the low นะคะ แปลว่าเก็บเป็นความลับนั่นเอง Only love myself no more ฉันรักแต่ตัวเองคนเดียวเท่านั้นไม่สนใครอื่น
Take it to the grave, I'll ghost. I know I can be so cold.
Take you to the grave I'll ghost จะส่งเธอลงหลุมศพแล้วจากไปไม่ไยดี I know I can be so cold ฉันรู้ว่าฉันสามารถเป็นสาวแสนอำมหิตเบอร์นั้นได้เลยคำว่า ghost นะคะที่แปลว่าผีเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะเป็นหลอกไปหลอนเป็นผีใส่ใคร แต่ว่าแสลงสมัยนี้เนี่ยคนมักจะเรียกคำว่า ghost หมายถึงแบบว่าจากไปโดยไม่บอกเลยเหมือนแบบว่าคุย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 แล้วอยู่ๆหายเฉยเลยอะไรเงี้ยเขาก็สามารถใช้คำว่า ghost ได้อะ he is ghosting me อยู่ๆก็จากไปอยู่ๆก็หายไปเทกันซะงั้น
In the dark, where I like to keep my heart.
In the dark ในความมืดมิด where I like to keep my heart ที่ที่ฉันชอบเก็บหัวใจของฉันไว้
No more bite, no bark. Like to catch you way off guard.
No I'm all bite no bark รู้ไว้นะว่าฉันน่ะเอาจริงไม่จ้อจี้สำนวน all bite no bark แปลว่าทำจริงๆนะจ๊ะ ไม่ใช่ดีแต่พูด ซึ่งเขาเอาไปเปรียบเทียบเหมือนกับว่าหมาตัวไหนที่เห่าเยอะๆอ่ะไม่กัดหรอก เออ แต่หมาตัวไหนไม่เห่าอ่ะ กัดนะระวัง like to catch you way off guard ชอบที่จะโจมตีเธอไม่ให้ทันได้ตั้งตัว
I'll stay so deep inside your Brain and take you somewhere far away.
I'll stay so deep inside your brain ฉันจะอยู่ลึกลงไปในสมองของเธอ and take you somewhere far away แล้วพาเธอไปยังดินแดนแสนไกล ซึ่งท่อนนี้เนี่ยเขาก็พูดถึงเอเวอลีนเนี่ยเขาเนี่ยสามารถล่อลวงศัตรูได้โดยการมองลึกเข้าไปในจิตใจจิตวิญญาณของศัตรูนั่นเอง แล้วก็สามารถควบคุมศัตรูนะคะ เลยเป็นที่มาของท่อน so deep inside your brain แล้วก็ท่อน and take you somewhere far away ตรงนี้ก็หมายถึงตัวเอเวอลินเองเนี่ยสามารถควบคุมเหยื่อพาเหยื่อไปที่อื่นเพื่อไปฆ่าหรือว่าไปทรมานได้ เดี๋ยวเราจะมาคุยตรงนี้ต่อนะคะว่าเป็น skill ไหน
Time to roll the dice. You know I'm the type, type to risk my life, not afraid to die.
Time to roll the dice. You know I'm the type. ถึงเวลาต้องเสี่ยงแล้ว เธอก็รู้ว่าฉันน่ะเป็นพวกที่ Type to risk my life, not afraid to die. พวกที่กล้าจะเสี่ยงตายไม่กลัวชีวาวาย ตรงนี้นะคะสำนวน time to roll the dice ไม่ได้หมายความว่าเขาไปโยนลูกเต๋าจริงๆ แต่หมายถึงว่าเวลาที่เราโยนลูกเต๋ามันก็เสี่ยงใช่ไหมเราจะได้แต้มมากแต้มน้อยนั่นเอง roll the dice ก็เลยแปลว่าเสี่ยงนั่นเองค่ะ
Type to make you cry, type to put a price all up on your head. Do just what I said.
Type to make you cry, type to put the price. เขายังพูดว่าฉันเป็นคนประเภทที่พวกที่ทำให้เธอร้องไห้ พวกที่ตีค่าตีราคาคน All up in your head, do just what I said. คอยบงการความคิดของเธอทั้งหมดจงทำตามที่ฉันบอกซะ อันนี้เนี่ยก็จะต่อจากที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยสามารถควบคุมบงการเหยื่อนั่นเองค่ะ
I'm a straight up villain, straight up villain, yeah, no feeling, yeah, no.
I'm a straight up villain, straight up villain. ฉันน่ะวายร้ายตัวจริงวายร้ายที่แท้นะคะ Straight up แปลว่าแท้ true จริงๆ โดยสัตว์จริงนั่นเอง Yeah no feeling, yeah no feeling ใช่เลยไร้ความรู้สึก ฉันมันไร้ความรู้สึก
Villain, straight up villain, straight up villain, yeah, no feeling, yeah, no feeling. I'm alive, but I'm dead. Hear my voice up in your head. Watch it.
I'm alive but I'm dead. ฉันมีชีวิตอยู่ก็จริง แต่ก็ตายด้านแล้วนะคะ ก็คือสามัญสำนึกเนี่ยตายด้านไปแล้ว ไม่รู้สึกเห็นอกเห็นใจหรือว่าสงสารใครอีกต่อไปเลย อีกความหมายหนึ่งก็สามารถแปลได้ว่า ฉันเนี่ยเหมือนเป็นผีร้ายที่ตายไปแล้ว แต่ก็ยังตามหลอกหลอนเธออยู่นะคะ Hear your voice up in your head ได้ยินเสียงของฉันดังกึกก้องในหัวของเธอ เขาก็จะพูดหมายถึงที่ว่าฉันน่ะควบคุมบงการเธอนั่นเอง เหมือนว่าเธอได้ยินเสียงฉันอยู่ในหัวคอยบอกว่าให้ทำอะไรนะคะ
Watch it fill you full of dread till you Go. Is it really?
Watch it fill you full of dread เฝ้ามองดูเสียงนั้นเติมความหวาดกลัวให้จิตใจของเธอ till you go pow จนกระทั่งเธอสิ้นใจไปเสีย ไอ้พวก pow bam อะไรอย่างเงี้ย มันจะแปลว่าแบบปัง บูม เสียงระเบิดอะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาพูดถึง skill Lust Dust ของ Evelynn นั่นเอง ที่สามารถตกเหยื่อได้ก็คือล่อเหยื่อเนี่ยให้หลงกลหลงรัก แล้วเหยื่อเนี่ยก็จะได้ยินเสียงของเธอดังขึ้นในหัว แล้วเหยื่อเนี่ยก็จะค่อยๆเดินเข้ามาหาเอเวอลิน แล้วเอเวอลินก็สามารถทำ damage ได้นั่นเองจ้า
Is it really a surprise if I'm playing with your mind? And I treat you like a prize, and I throw you to the side. And
Is it really a surprise if I'm playing with your mind? มันน่าประหลาดใจขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าฉันน่ะจะปั่นหัวเธอ And I treat you like a prize, then I throw you to the side. ช่วงนึงเนี่ยฉันก็แบบปฏิบัติกับเธออย่างดีเลย treat you like a prize คือแบบ prize แปลว่าของรางวัลใช่ไหมเวลาเราได้รับของรางวัลเราก็จะแบบดีใจ happy คือแบบโอ้ช่วงนึงฉันก็แบบปฏิบัติกับเธอประหนึ่งว่าเธอพิเศษประหนึ่งว่าเธอแบบว่าสำคัญกับฉันมาก แต่แล้วฉันก็โยนเธอทิ้งไปเลย คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนั่นเองค่ะ
Am I really that bad if I love to make you mad and get happy when you're sad? Only care about a bag.
And am I really that bad if I love to make you mad? แล้วฉันน่ะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าฉันชอบทำให้เธอโกรธ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคำถามจริงๆหรอกนะ เป็นประโยคแบบเหมือนประชดประชัน ฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ เธอก็รู้นี่ว่าฉันร้ายอะไรอย่างงี้เนาะ And get happy when you're sad, only care about a bag. แล้วมีความสุขเวลาที่เธอเศร้า สิ่งเดียวที่ฉันสนใจนะนะ พวกเงินถุงเงินถัง a bag เนี่ยเป็นสแลงสามารถแปลว่าเงินเยอะๆ เงินถุงเงินถังได้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าฉันสนใจแต่เรื่องกระเป๋าอะไรไม่ใช่นะคะ
Control. That's how I like it, and I'm never letting go. No.
In control เข้าควบคุมทุกอย่าง That's how I like it and I'm never let it go นะฉันน่ะชอบแบบนั้นแล้วฉันก็จะไม่ยอมเลิกคุมหรอก <laughs> ไม่หรอกจ้ะ
Never had a soul, so you ain't taking nothing from me when you go. Nah.
Never had a soul, so ไม่เคยมีจิตใจหรอก ฉันเนี่ยเป็นคนแบบไร้จิตใจไร้ความรู้สึกอย่า So you ain't taking nothing from me when you go นะ เพราะงั้นเธอจะไม่ได้อะไรเลยจากฉันเลยเมื่อเธอไป No ไม่ได้อะไรเลยจ้ะ nah เนี่ยก็เป็นสแลงแปลว่า no นั่นเอง N A H นะคะ ก็ความหมายเดียวกันกับคำว่า no ที่แปลว่าไม่
I'll stay so deep inside your brain and take you somewhere far away. Time to roll the dice, you know I'm the type. Type to risk my life, not afraid to die. Type to make you cry, type to put a price all up on your head. Do just what I said. I'm a straight up villain, straight up villain, yeah, no feeling, yeah, no feeling. Straight up villain, straight up villain, Yeah, no feeling, yeah, no feeling. Life, but I'm dead. You know what's up in your head. Watch it fill you full of dread till you go. Bang, bang, you can do anything. No.
Bang bang ปังปัง bang bang คือเสียงปืนยิงปังปังหรือว่าบางครั้งเนี่ยในเพลงฝรั่งเราก็จะได้ยินแบบพิวพิวก็คือเหมือนกันแหละเสียงปืนแบบพิวพิวปังปังนั่นเองค่ะ You can do anything เธอจะทำอะไรก็ได้
No fear, no pain. Listen to your brain go.
No fear, no pain ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเจ็บตัว Listen to your brain go ฟังเสียงที่อยู่ในหัวของเธอสิ ไปเลย เสียงฉันน่ะที่มันดังก้องอยู่ในหัวของเธอคอยควบคุมเธออยู่น่ะ ฟังแล้วก็ทำตามมันซะสิ
Go stupid, go dumb, go stupid, and then we go insane.
Go stupid, go dumb, go stupid and จงโง่เขลาจงเบาปัญญา จงโง่เขลา อันนี้เหมือนเป็นเสียงที่อยู่ในหัวที่คอยบอกเหยื่อว่า จงโง่เขลาจงเบาปัญญาจงเชื่อข้าซะนั่นเองนะคะ Then we go insane world แล้วเราจะได้บ้ากันอย่างสุดเหวี่ยง
Just do what I say, follow me, I lead the way.
Just do what I say แค่ทำตามที่ฉันบอก Follow me, I'll lead the way ตามฉันมาฉันจะนำทางเธอเอง
Time to roll the dice, you know I'm the type. Type to risk my life, not afraid to die. Type to make you cry, type to put a price all up on your head. Do just what I said. I'm a straight up villain, straight up villain, yeah, no feeling, yeah, no feeling. Straight up villain, straight up villain, yeah, no feeling, yeah, no feeling. I'm alive, but I'm dead. Hear my voice up in your head. Watch it fill you full of dread till you go.
นี่นะคะก็เป็นแปลเนื้อเพลง Villain นะคะของ K D A นั่นเองเพลงนี้เนี่ยก็เรียกว่าพูดถึง Evelynn เลยทีเดียวนะคะ เนื้อเพลงเนี่ยก็มีสอดคล้องกับ skill ของเขาด้วยรู้สึกว่าเออดีนะเวลาเขาแต่งเพลงเขาไม่ได้แค่แบบว่าให้มันเพราะๆแล้วก็เก๋ๆอย่างเดียว แต่เขาเอาเรื่องราวในเกมเนี่ยมาพูดถึงในเนื้อเพลงด้วยนะคะ ไอตาเนี่ยแปลเพลงนะคะ ไม่ได้แปลอย่างเดียวไอตาค้นคว้าหาข้อมูลอีกด้วยว่านอกจากความหมายโดยตรงที่แปลออกมาแล้ว มันยังมีความหมายนัยยะอะไรที่มันซ่อนอยู่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วถ้ามีใครอยากจะเพิ่มเติมตรงไหน สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลยนะคะแต่ชอบมากๆเลยเวลาเพื่อนๆมานำเสนอว่าเอ้ย อันนี้มันน่าจะแปลว่าอย่างนี้ หรือว่าอันนี้มันน่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องราวตรงนั้นตรงนี้ มาเมาท์มอยคุยกันได้เลยนะคะ อยากให้ตาแปลเพลงไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่าง แล้วก็เขาขอนิดนึงได้ไหมอ่ะเขาขอกดไลค์วิดีโอนี้ให้ตาหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้ตาจะได้ทำวิดีโอแปลเพลงต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนไปนะคะกด subscribe ช่องของตานะคะ กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่างๆสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.